เอาล่ะสหาย ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่ง Kaiserreich เอาล่ะ ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามช่องผมส่วนใหญ่น่าจะรู้เนื้อเรื่อง Kaiserreich กันแล้ว แต่ผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องย่อๆของ mod นี้ให้คนหน้าใหม่ฟังกันนะฮะ สรุปสั้นๆเลยคือ อเมริกาในจักรวาลนี้ไม่ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะ เพราะว่าเยอรมันนั้นไปทำการโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ได้ทำการยิงเรือมั่วเหมือนในจักรวาลจริงนะฮะ ก็เลยทำให้เยอรมันถูกฝรั่งเศสชนะในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะฮะ แล้วส่งผลทำให้รัฐบาลของสหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศสเนี่ย ล่มสลายนะฮะ แตกนะ แล้วกลายเป็นรัฐบาลซินดิเคตแทน ส่วนราชวงศ์กับรัฐบาลเก่าที่ยังคงเหลือของอังกฤษเนี่ย ก็หนีกลับไปแคนาดานะฮะ ส่วนรัฐบาลเก่าของฝรั่งเศสเนี่ยก็หนีไปแอฟริกานะ แอฟริกาของฝรั่งเศสเองอะ ทางฝั่งรัสเซียก็ยังเกิดสงครามกลางเมืองเหมือนเดิมนะ ซาร์ก็โดนยิงเหมือนเดิมนะ แต่เยอรมันมาช่วยกองทัพขาว ทำให้รัสเซียไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็เป็นสาธารณรัฐอยู่ถึงทุกวันนี้นะฮะ โอเค ในเมื่อผมเล่าเนื้อเรื่องเบื้องต้นไปหมดแล้ว ได้เวลามาเข้าสู่ gameplay กันบ้าง โดยที่วันนี้เรามีผู้เล่นอยู่หกคน มาผจญภัยไปด้วยกัน มาทรมานไปด้วยกัน แหละมั้ง ส่วนตัวผมเองนั้นเล่นยูเครน ซึ่งไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไง จะจะตายเร็วหรือจะตายช้า หรือยังไงก็มาดูกันนะฮะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่ผมจะนำท่านผู้ชมเข้าไปสู่ปี หนึ่งเก้าสามหก ของจักรวาลนี้แล้วนะฮะ ฮิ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  เริ่มเกมมาผมก็ปวดหัวเลยเพราะสภาพยูเครนตอนปี หนึ่งเก้าสามหกอะมันนรกมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเริ่มเกมมาไม่กี่วันเนี่ย ก็มีอีเวนต์ประท้วงกันแล้วอะ ซึ่งผมมีสองทางเลือกในการจัดการกับประท้วงครั้งนี้ วิธีที่หนึ่ง จับหัวหน้าพวกประท้วงก่อนที่จะประท้วง เอาง่ายๆคือตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อย่างที่สอง ก็ปล่อยประท้วงไปอย่างนั้นแหละ ปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย ซึ่งทุกท่านก็น่าจะรู้นะว่าผมจะเลือกอะไร <laughs> แต่ชะตากรรมก็ไม่เห็นใจเราเลย เพราะคนที่เราจะจับดันหนีไปได้ซะอย่างนั้น แถมยังทำให้เรื่องหนักกว่าเดิมด้วย เออ แต่โชคร้ายของผมก็ยังไม่หมดอีก หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่ถึงเดือน ผมยังต้องเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจวันจันทร์สีดำเข้าไปอีก ทำให้ระบบการผลิตทุกอย่างหยุดชะงัด ประชาชนก็ตกงานจำนวนมหาศาล เศรษฐกิจในประเทศก็ตกต่ำมาก จนตอนนี้เหมือนกับจุดจบของรัฐบาลนี้ได้ใกล้เข้ามาถึงแล้ว ด้วยเหตุการณ์ข้างต้นทั้งหมดทำให้รัฐบาลพยายามที่จะออกรัฐบัญญัติแก้ระบบเศรษฐกิจ ซึ่งการที่รัฐบาลจะออกรัฐบัญญัติได้นั้น รัฐบาลต้องการให้พรรคสี่ในห้าพรรคนี้เห็นชอบกับรัฐบัญญัติก่อน เพราะเรานั้นยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ ซึ่ง มัน ออกยากมาก เอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรีบร่างรัฐธรรมนูญนี้ให้เสร็จโดยเร็ว ซึ่งสิ่งแรกที่ผมร่างไปใส่ก็คือ การยกเลิกใช้ระบบมาตรฐานทองคำ สิ่งที่สองที่ผมร่างไปใส่ก็คือ นโยบายที่ทำให้พวกชนชั้นสูงกับนายทุนพอใจ สิ่งที่สามที่ผมร่างไปใส่ก็คือ การสนับสนุนโรงงานภายในประเทศ สิ่งที่สี่ที่ผมร่างไปก็คือ การสร้างรัฐวิสาหกิจ และสิ่งสุดท้ายที่ผมร่างก็คือ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ส่งออก ซึ่งทั้งที่ถ้ากล่าวมานี้ เพื่อที่จะแก้เศรษฐกิจของประเทศเราให้รอด แต่ว่า ใช่ครับ รัฐบัญญัติแก้ระบบเศรษฐกิจของเรานั้นไม่ผ่าน เราได้แค่เสียงจากสองพรรค แต่เราต้องการเสียงจากห้าพรรค ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆ เพราะทำให้เศรษฐกิจนั้นยังเน่าอยู่อีกนานเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด การที่รัฐบัญญัติแก้ระบบเศรษฐกิจไม่ผ่าน ทำให้ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลได้คะแนนนิยมมากขึ้นมาก และเมื่อฝ่ายต่อต้านได้คะแนนนิยมมากขึ้น การประท้วงก็มากขึ้นตาม และเมื่อมีการประท้วงมากขึ้น ก็ต้องเกิดการปฏิวัติเกิดสงครามกลางเมือง ซึ่งผมมีทางเลือกอยู่สองทาง คือยังเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่ แล้วแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาด หรือเป็นฝ่ายกบฏ แล้วทำทุกอย่างใหม่หมด บวกนำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตย ซึ่งแน่นอนผมเลือกฝ่ายกบฏ เพราะว่า ขี้เกียจไปตามเช็ดงานตัวเองที่ทำเละไว้มากๆ เริ่มใหม่ดีกว่า <laughs> ซึ่งหลังจากผมได้เข้าร่วมฝั่งกบฏแล้ว ผมก็ต้องทำสงครามกลางเมือง โดยการตียึดเขตไปเรื่อยๆ ก่อนที่ฝ่ายรัฐบาลจะตั้งตัวได้ หรือก่อนที่พวกเยอรมันจะมาเข้าช่วยฝ่ายรัฐบาล ซึ่งหลังจากเรายึดเขตต่างๆในยูเครนได้ ก็ทำให้กองกำลังฝ่ายรัฐบาลนั้นอ่อนแอลง ผมเลยทำการสั่งโจมตีเมืองเคียฟ เพื่อจบสงครามครั้งนี้ซะ ผมนั้นมีสองตัวเลือกในการโจมตีเมืองเคียฟ ตัวเลือกแรกคือโจมตีแบบโถมเข้าไปเลย ตอนที่ศัตรูยังไม่ตั้งตัว ตัวเลือกที่สองคือแบ่งกองกำลังเพื่อโอบล้อมเมือง แล้วโจมตี ซึ่งผมเลือกตัวเลือกที่สอง เพราะเชื่อว่าการบุกตรงๆนั้น ถ้าฝั่งศัตรูตั้งตัวได้ก็ไม่ต่างจากโยนคนไปตายแบบเสียเปล่า ผลของการโจมตีโอบล้อมเมืองนั้นเป็นดังนี้ กองกำลังทางเหนือซึ่งเป็นกองกำลังหลักนั้นเคลื่อนทัพเข้าตำแหน่งได้ด้วยดี แต่กองกำลังรองทางด้านใต้นั้นโดนทหารม้าฝ่ายศัตรูสกัดกั้น และกำลังพ่ายแพ้ ซึ่งผมมีสองตัวเลือกอีกแล้ว ตัวเลือกแรกคือ ส่งกำลังเสริมไปช่วยแนวด้านใต้ แล้วค่อยตีพร้อมกัน ตัวเลือกสองคือเอากองกำลังที่เหลืออยู่บุกเข้าเมืองไปเลย แต่ยอมเสียกองกำลังแนวใต้ไป ซึ่งผมเลือกตัวเลือกที่สอง เพราะทหารฝั่งตรงข้ามน่าจะส่งไปกันแนวใต้เกือบหมดแล้ว แล้วผมต้องการเมืองเคียฟตอนนี้ ผมต้องการจบสงครามตอนนี้ ไม่ใช่ตอนอื่นเคียฟ
It's mine, and I need it now!
และแล้วในที่สุดผมก็เป็นฝ่ายชนะในสงครามกลางเมืองครั้งนี้ ผมได้โค่นล้มรัฐบาลเก่าไปได้แล้ว ได้เวลาที่ผมจะมาจัดตั้งรัฐบาลที่มีความมั่นคงและเป็นประชาธิปไตยกันแล้ว ภายใต้ประเทศที่มีชื่อว่าสาธารณรัฐประชาชนยูเครน แต่ก่อนหน้านั้นผมยังมีปัญหากับเยอรมันอยู่ โดยที่เยอรมันนั้นอยากให้ผมเซ็นสนธิสัญญาที่บังคับไม่ให้ผมออกจากฝ่าย และเงื่อนไขอื่นๆที่ไม่เป็นธรรมกับผมมากๆ ผมจึงปฏิเสธ แล้วส่งคนไปเจรจากับเยอรมันเพื่อสนธิสัญญาที่ดีกว่านี้ เยอรมันนั้นได้ทำการตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าทางฝั่งนั้นจะไม่ยอมเจรจาใดๆเพิ่มทั้งนั้น และบังคับให้ผมเซ็นสนธิสัญญานั้นให้ได้ หรือถ้าทางผมไม่เซ็น เยอรมันก็จะบุกผมเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ผมเลยต้องไปขอออสเตรียเป็นพันธมิตร ซึ่งออสเตรียก็ยอมคุยกับเยอรมันให้ผม ซึ่งได้ข้อสรุปง่ายๆว่าเยอรมันจะยอมให้เอกราชผมแบบเต็มตัว แลกกับว่าผมต้องปกป้องธุรกิจเยอรมันในยูเครน กับยังอยู่ในระบบเศรษฐกิจเยอรมัน ส่วนเรื่องพันธมิตร ผมกับออสเตรียนั้นจะเป็นพันธมิตรกัน เพื่อให้เยอรมันไม่มาบุกผมในภายภาคหน้า เรื่องภายนอกประเทศนะตอนนี้ก็มีเท่าที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ ได้เวลาที่ผมต้องพูดถึงเรื่องภายในประเทศแล้ว หลังจากที่ผมชนะสงครามกลางเมืองมาได้ ประเทศผมก็จะจัดการเลือกตั้ง เพื่อที่จะให้รัฐบาลที่ประชาชนต้องการขึ้นมาดำรงตำแหน่ง แต่การเลือกตั้งนั้นต้องใช้เวลาสักพัก เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดถึงสิ่งที่รัฐบาลรักษาการกระทำณช่วงเวลาเลือกตั้ง โดยสิ่งแรกคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นธรรมมากขึ้น อย่างเช่น การให้นักโทษมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง การให้อำนาจรัฐบาลท้องถิ่น ลดอำนาจรัฐบาลกลางเป็นต้น อย่างที่สองคือ การให้กองทัพจงรักภักดีต่อสาธารณรัฐ อย่างที่สามคือ การจัดอำนาจที่เหลืออยู่ของฝั่งรัฐบาลเก่า อย่างที่สี่ การให้สิทธิเสรีภาพในการควบคุมตัวเองของประชาชน อย่างที่ห้า การฟื้นฟูประเทศจากสงครามกลางเมือง อย่างที่หก จัดการกับปัญหาข้าราชการทุจริต และอย่างสุดท้ายคือกำจัดพวกขวาจัดเพื่อไม่ให้เป็นภัยต่อประเทศของผม และแล้ววันเลือกตั้งก็มาถึง ผลก็คือพรรคประชาธิปไตยสังคมนิยมของแรงงานแห่งยูเครนชนะเลือกตั้ง โดยมีพรรคประชาธิปไตยสุดโต่งแห่งยูเครนเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อไม่เป็นการที่จะทำให้คลิปยาวเกินไป ผมจะสรุปนโยบายรัฐบาลนี้แบบสั้นๆให้นะครับ โดยนโยบายรัฐบาลนี้จะเน้นไปที่การปฏิรูปที่ดิน การทำให้ยูเครนเป็นประเทศอุตสาหกรรม และสิทธิแรงงานที่เราต้องขยาย ขยาย แล้วก็ขยายเพื่อความเป็นธรรมของแรงงานนะ แต่ในขณะที่ผมกำลังทำนโยบายที่กล่าวไปเบื้องต้นอยู่นั้น โรมาเนียก็ประกาศสงครามใส่ออสเตรีย ซึ่งผมเป็นพันธมิตรกับออสเตรีย ผมเลยเข้าไปช่วยทำลายโรมาเนีย
Струнко.
ทำลายแบบทำลายจริงๆอ่ะ โรมาเนียคือไม่เหลือซากเลยเนี่ยถ้าไม่เชื่อไปดูสกอร์ผมเลยเนี่ย สกอร์ผมเยอะกว่าออสเตรียมหาศาลเลยเนี่ย my god oh my god ออสเตรียเองทำอะไรอยู่วะ what the fuck เพราะด้วยเหตุผลนี้แหละ ผมถึงได้เกือบทั้งบอลขาดมาเป็นเมืองขึ้น โอ้ยออสเตรียตัวปวดหัว อ้ออีกเรื่องหนึ่งผมลืมอันนี้ผมลืมจริงๆเอ่อผมไปเจรจากับออสเตรียเพื่อดินแดนยูเครนในออสเตรีย แล้วก็ออสเตรียมันก็ให้ผม โอเค ขอบคุณครับ โทษที่ที่ด่าไปเมื่อกี้ถือว่าหายกัน มั้ง หลังจากจบสงครามกับโรมาเนีย รัสเซียก็มาตีผมเลยแบบจบแค่แค่เดือนเดียวรัสเซียก็มาตีผมเลยอะนั่นแหละ suffer มาก แล้วก็
Готовий рух.
กว่าจะตีเข้ากว่าจะตีแตก ต้องมานั่งล้อมทีละกองสองกอง ต้องขอบคุณเอ่อสหายจีนก๊กมินตั๋งนะฮะ ที่มาช่วยเรา ไม่งั้นเราอาจจะจบไม่ได้จบสงครามไม่ได้จริงกันนะกันได้ แต่ไม่น่าจบสงครามได้ เออก็ขอบคุณอีกจริงอีกครั้งนะครับสำหรับเอ่อสปอนเซอร์จีนก๊กมินตั๋งนะฮะเออ หลังจากจบสงครามกับรัสเซียเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรทำกันแล้ว เราได้รัสเซียเป็นเมืองขึ้น เราจะไม่สนแนวตะวันตกนะครับ เพราะว่าแนวตะวันตกมันเป็นแนวนิ่งไปแล้วกับไอ้พวก Syndicate เราจะไม่สนใจนะฮะ จริง ๆ จังๆนะมันตีไม่เข้าจริงๆเอาก็เป็นว่านั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูถึงตอนนี้นะ ก็ เดี๋ยวเจอกันโปรเจกต์หน้าฮะ ตัดต่อเหนื่อยมาก พูดตรงๆเลย เออเจอกันโปรเจกต์หน้าอ๋อผมลืมอีกอย่างหนึ่งสลาวะอุครานี
Згинуть наші Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.